เออเออเออปูแหละ
13 กรกฎาคม 2568 นะครับ จะทำการปลูกต้นกล้วยหอมทองและต้นเลมอนตรงนั้นนะครับ มีเด็กชายโนวานะครับ มาเป็นประธานในพิธีครับดูว่าอีก 8 เดือนโนวาก็จะประมาณเกือบ 2 ปีนะครับ จะได้กินกล้วยไหมโอ้ดูดินะดูนะครับเดี๋ยวกล้วยหอมทองว้าวโอ้ใบหักที่ดี ชืบชืบชืบหนึ่งสองสามจ้าเอ
หน้าตายเลย
แวบแวบโอ้โหที่ออกทางไหนได้เคลื่อนทางทิศตะวันออกไหมอ้าวนี่แน่ปึ๊บ
ใบนั่นเอามาปาดออกเลย
โอเคหนึ่งต้นครับอีกหนึ่งต้นครับเลมอนบูเลมอนยูเรกานะครับดูเอาแทนต้นลำไยคริสตัลปลูกไว้ตรงนี้ตายแล้วบูปึ๊บหันหน้าใส่แดดหน่อยนะเลมอนนะคุณเลมอนอยู่ตรงนี้นะครับ โตขึ้นมาเด็กชายโนวาก็จะไม่เก็บนะครับ นี่แน่ นี่แน่โอเค เช้านี้เรียบร้อยไปแล้ว2ต้นครับ
ของร้านเดียว
<laughs> โตไปนะครับ
โอ้อะไรดูย่าไปดูดิ
เดี๋ยวนัวมาเก็บนัวครับนัวครับหันหน้าหน่อยจ้าเออู้ยุ่งกัดเสร็จไป2ต้นแล้วนะครับ
อุ้ยระวังเนี่ยขานี่แม่มันยังกัดเพิ่นเนี่ย
หอมทอง
ขามาหลายหม่องเพิ่นว่า
อันนี้นะมะยงชิดนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชลำไยแล้วก็
ขามือหนู
ต้นนู้นยังไม่ปลูกนะก็ลำไยเหมือนกันครับ
ไหนยาดูดิว้า
ดีใจครับปลูกต้นไม้ครับบูปูล้างมือก่อน
กบหน่อยดูนี่
นี่ว่าที่ปูเรียบร้อยครับเช้านี้